อยากถูกหวยต้องปลดล็อกกรรม วิธีแก้เคล็ดคนไม่มีโชค ซื้อหวยไม่ถูก สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้อะนีฆาแชนแนล ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ทำไมไม่ถูกหวยเลย อยากถูกหวย จนไล่ล่าตามหาเทคนิค ตามหาเลขเด็ดเต็มไปหมดเลย สุดท้ายก็ผิดหวัง ต้องขยำหวยทิ้งตามเคย ผิดกับหลายๆคน ไม่ว่าจะซื้อกี่งวด ก็ถูกเอาถูกเอา ไม่รู้เขาไปเอาเลขเด็ดมาจากไหน ทำให้ติดเป็นคำถามอยู่ในใจบ่อยครั้งว่า คนดวงเฮงที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ตามหน้าฟีดข่าวเหล่านั้น เขาทำบุญด้วยอะไร เขาจึงถูกหวย ทำไมเขาถึงได้โชคดีขนาดนั้น ในขณะเดียวกัน เราก็เคยทำบุญ แต่ทำเท่าไรก็ไม่เห็นจะโชคดีแบบนั้นบ้าง โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เจ้าอาวาส วัดจันทราราม วัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี มีชื่อเสียงในการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้วิชามโนมยิทธิ ท่านได้ให้คำตอบกับประเด็นนี้ว่า คนพวกนี้คือผู้ที่ทำบุญโดยไม่มีการเตรียมการ จะปุ๊บปั๊บก็ทำเลย ทำด้วยจิตที่อยากจะทำบุญล้วนๆ เขาอาจจะไม่ได้ทำบุญด้วยเงินที่เป็นจำนวนมากก็ได้ เช่น เห็นคนกำลังถวายสังฆทาน เรามีบาท2 บาท ก็ร่วมถวายบุญกับเขา การที่เราลงทุนมาก แต่ได้บุญอานิสงส์น้อย มันก็มีอยู่ หรือหากว่าทำบุญทำทานกับคนไร้ศีลไร้ธรรม หรือบกพร่องในศีลธรรม อย่างนี้คือการลงทุนมาก แต่ได้อานิสงส์น้อย ลงทุนน้อยแต่ได้อานิสงส์มาก เช่น การให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์ หรือเป็นพระอริยะเจ้าบ้าน โดยเฉพาะการทำบุญสังฆทาน ยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง สูงมาก เพราะฉะนั้น หากเจอใครกำลังทำบุญสังฆทานอยู่ ก็ร่วมทำบุญด้วยเดี๋ยวนั้นเลย บาท2 บาทไม่ต้องมาก เอาที่กำลังทรัพย์พอมี อย่าให้ตนเองได้เดือดร้อน ทำบ่อยๆ รับรองได้ผล ไม่ต้องรอชาติหน้า ฉะนั้นแล้วการที่จะถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือไม่ถูกหวยนั้น ไม่ได้อยู่กับทิปการซื้อหรือการเล่นหวยเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละคนด้วย ซึ่งการที่เราซื้อหวยไม่ถูก บางทีก็อาจจะมีสาเหตุมาจากกรรม กล่าวคือ ผลแห่งการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ที่เราได้ทำไว้แต่ปางก่อน รวมถึงการกระทำที่ทำไว้เมื่อก่อน ที่ไม่สามารถ ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก ส่งผลให้การทำบุญในชาตินี้ หรือช่วงชีวิตของเราในตอนนี้ อาภัพอับโชค ซึ่งสามารถอธิบายได้ตามเหตุผลดังต่อไปนี้ เหตุจากกรรมเก่า เหตุที่ทำให้ไม่มีโชค เพราะเมื่ออดีตชาติ คุณอาจจะไม่เคยทำบุญทำทานด้วยเหตุผลอะไรเลย แม้แต่น้อย หรือจะทำทานอะไร ก็ให้แบบเสียไม่ได้ ให้โดยอย่างที่มีความตนีอยู่ในใจ หรือช่วยเหลือผู้อื่น เพราะหวังสิ่งตอบแทน หวังได้ประโยชน์เท่านั้น ไม่ได้ทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ โดยเฉพาะศีลข้อ2ที่ชอบลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี หรืออาจจะร้ายแรงกว่านั้นคือทำร้ายผู้อื่น พรากชีวิตผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ทำให้กรรมในอดีตชาติส่งผลแก่ตนเองในปัจจุบัน ทำให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไม่ดี ได้อย่างที่ไม่ควรจะเป็น บางคนซื้อหวย ก็เฉียดไปเฉียดมาแทบจะทุกงวด ไม่เคยถูกกับเขาสักที แต่กรรมก็ยังดลจิตดลใจ ให้ต้องเสียเงินซื้อหวยแทบจะทุกงวด การซื้อหวยไม่ถูก จึงเป็นผลแห่งอดีตกรรม มาตั้งแต่อดีตชาติที่คุณทำไว้ด้วยนั่นเอง เหตุผลจากกรรมใหม่ นอกจากการทำบุญแห่งอดีตชาติแล้ว กรรมใหม่ที่ทำในชาตินี้ ก็เป็นผลแห่งการทำให้ ไม่มีดวงแห่งการเสี่ยงโชคลาภในชาตินี้นั่นเอง ไม่ว่าเป็นเหตุผลที่คนอยากจะรวยทางลัด ต้องพึ่งโชคลาภในการซื้อหวย เสี่ยงดวงแต่เพียงอย่างเดียว เกียจค้าน ไม่ยอมออกไปแสวงหาโอกาสให้กับตัวเอง ไม่รู้จักการทำมาหากิน มัวแต่คอยโชคลาภคอยวาสนา ให้ตัวเองถูกหวย หรือแม้แต่การกระทำที่เป็นการทำให้เดือดร้อนแก่ผู้อื่น เช่น เคยยืมเงินใครมาแล้ว แต่ไม่ยอมใช้คืน เคยเอาทรัพย์ของหลวง หรือบริษัท มาใช้ที่บ้าน เป็นต้น จึงทำให้เป็นคนอับโชค ในเรื่องของการเสี่ยงดวง พบเจอแต่อุปสรรค ทำอะไรไม่ขึ้น และเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ฉะนั้นข้อนี้ อยากให้ทุกคนรีบทำเป็นอันดับแรก ซึ่งเป็นการแก้ ควรเป็นการแก้แบบรวม ทั้งที่จำได้บ้าง หรือจำไม่ได้บ้าง เพื่อเป็นการปลดล็อกโชคลาภให้กับตัวเอง จากนี้ทำอะไรก็จะได้คล่องตัวและราบรื่นขึ้น เพราะถือว่าเป็นการเปิดดวงเปิดวาสนา ให้หลั่งไหลเข้ามาโดยไม่ขาดสาย โดยวิธีการถอนคำสาปแช่งคำสาบานคำสัญญา คำบนบานศาลกล่าวที่ไม่ได้แก้ สามารถปฏิบัติตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ สิ่งที่ต้องเตรียม ธูป5คู่ เทียนขาว5คู่ ดอกไม้5คู่ เงินบาท5เหรียญ วิธีการ อธิษฐานต่อหน้าประธานที่ศักดิ์สิทธิ์ว่า อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัญจทัฏฐาราปิ ทุติยัมปิ อิมัง มัจฉา อธิฐานัง ปัญจุทัฏฐาราปี ตติยัมปิ อิมัง มัจฉา อธิฐานัง ปัจจุทัฏฐาราปี ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐาน ถอนคำสาปแช่ง คำบนบานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น พร้อมแล้วด้วยกิเลสด้วยตัณหา ด้วยอุปทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ เป็นไปด้วยความพยาบาทบิดเบียน สร้างเวรสร้างกรรม ไม่ประกอบด้วยธรรม ไม่ประกอบด้วยวินัย ไม่ประกอบด้วยกุศล ไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ประกอบด้วยบารมี ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานไว้สัญญาไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ลูกน้อมขออำนาจพระบารมี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหม ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน แม่พระธรณี ได้โปรดเป็นสักขีพยาน ที่ลูกได้ถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำสาปแช่ง ถอนคำสัญญา ร้อยหนพันหน นักการบัดนี้เทิน ตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าว ณถอนโมถอนพุทธถอนทาถอนยะถอน นักคลอนโมคลอนพุทธคลอนทาคลอนยะคลอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ นะมามิหัง และณการบัดนี้ข้าพเจ้า ขอถือเพลานี้ ขออโหสิกรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินณแต่อดีตชาติทุกภพทุกชาติจวบจนถึงปัจจุบันชาติที่เคยได้ล่วงเกิน เคยเบียดเบียนท่าน ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ทำให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านเป็นทุกข์จะระลึกได้ หรือระลึกไม่ได้ก็ตามที บัดนี้ข้าพเจ้า ได้สำนึกผิดแล้ว ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านได้โปรดเมตตา อโหสิกรรมต่อกัน นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะสร้างบุญกุศล หมั่นบำเพ็ญบุญบารมี อุทิศต่อเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน ขอทุกท่านจงน้อมรับ อนุโมทนาสาธุการ และอโหสิกรรม ให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ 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 พอเสร็จพิธีแล้ว นำสิ่งที่เตรียมไว้นำมาวางไว้ที่หน้าพระประธาน โดยไม่ต้องนำกลับ ทำตามคำบนบานศาลกล่าวทันที ความเชื่อในเรื่องบนบาน ไม่ว่าจะเป็นการบนบานในเรื่องความรัก การเรียนสุขภาพ ที่เชื่อในเรื่องการบนบาน ทั้งการที่อยากถูกหวย ยังเป็นการกระทำที่ทำกันอยู่เรื่อยมา และผู้คนยังนิยมไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอย่างไม่ขาดสาย แต่ก็ไม่ใช่ว่า พอบนบานขอพรไปแล้ว จะไม่ต้องทำอะไร รอเพียงผลสำเร็จอย่างเดียว เพราะก่อนที่เราจะได้ความดี ต้องทำผลดีเสียก่อน และที่สำคัญเมื่อได้สมดังคำปรารถนาแล้ว ก็ไม่ควรลืมที่จะทำตามที่ให้สัญญาไว้ ทางที่ดีถ้าบนแล้วสำเร็จ ก็ควรที่จะรีบกลับไปแก้บนอย่างเร็วที่สุด และก็ทำตามที่ได้บนที่ได้บอกไว้ทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ไม่มีอะไรที่ต้องจะติดค้างกัน ส่วนใครที่จำไม่ได้ ก็ลองวิธีแก้บนตามวิธีข้างบนดู เพื่อจะดวงดีและมีโชคแบบเขาบ้าง หมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ การสวดมนต์ถือเป็นกิจกรรมที่ดี ที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเขาพึงปฏิบัติ เมื่อเราได้สวดมนต์อยู่ทุกวัน ย่อมส่งผลดีหลายประการ อาทิเช่น ฝึกสมาธิ ให้จิตใจมีความสงบ ทำให้เรามีความสงบเยือกเย็นในจิตใจมากขึ้น ไม่คิดอิจฉาริษยาผู้อื่น และมีพลังในการออกไปแสวงหาโอกาสให้กับตัวเอง โดยไม่ต้องรอหวังพึ่งโชคลาภเพียงอย่างเดียว สร้างศรัทธา สร้างความเชื่อมั่น ของคุณของพระรัตนตรัย เป็นการเสริมสร้างพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนา และน้อมนำหลักการในการดำเนินชีวิตในทางพระพุทธศาสนา มาใช้อย่างคุ้มค่า ได้ความเป็นสิริมงคล ทุกบทสวดมนต์นั้น มาจากอักขระที่ศักดิ์สิทธิ์ มีอำนาจ ดลบันดาลให้สิ่งอัปมงคลได้ออกไปจากชีวิต และสร้างสิริมงคลให้กับผู้สวดมนต์ เหมือนเป็นการได้รับคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สุดท้ายคือการรักษาศีลห้า ศีลห้าคือศีลพื้นฐานที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนให้ชาวพุทธทุกคนได้ยึดถือ ปฏิบัติเป็นหลักของชีวิต เพื่อให้เกิดเป็นความปกติ ทั้งในตนเองและสังคม ให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง และง่ายที่จะปฏิบัติมากที่สุด อีกทั้งยังช่วยยกระดับจิตใจ และก่อให้เกิดอานิสงส์ขึ้นอย่างมากมาย ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องอะนีฆาแชนแนล ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องอะนีฆาแชนแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ขออำนาจของคุณพระศรีพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงมาอำนวยอวยชัยให้คุณผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมดังคำมุ่งมา่ปรารถนา สำหรับคลิปในวันนี้ สวัสดีครับ